ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มีในส่วนของ Vios เลขไมล์ สี่หมื่น นะครับเข้ามาแล้วเรียบร้อยตัวนี้ก็บอกเลยว่าเป็นตัว หนึ่งจุดห้า ตัวมิดนะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับคันนี้เลขไมล์แค่ สี่หมื่นสี่พัน เท่านั้นนะครับกับราคานะครับแสนถูกเลยอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับออปชั่นครบๆไฟ Daytime แอล อี ดี นะครับกล้องถอยมีให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมแนะนำคันนี้เลยนะครับใครไม่ดูคลิปนี้ถือว่าพลาดนะครับเพราะว่าคันนี้เข้ามาบอกเลยว่าสวยนะครับสำหรับตัวมิดได้เป็นในส่วนของดิสหน้าดิสหลังแล้วเรียบร้อยนะครับสีเดิมรอบคันเป็นสีพื้นฐานดูแลรักษาง่ายนะครับเลขไมล์แค่ สี่หมื่นสี่พัน นะครับกับตัว หนึ่งจุดห้า ตัวมิดนะครับราคานี้ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทแค่นั้นเลยนะครับส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงรอบคันนะครับเดี๋ยวเราไปชมในคลิปถัดไปนะครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับแมนเพชรยนต์วันนี้ก็อยู่ในช่องของ Vios มือสองรถคัดเกรดคุณภาพต้องช่องนี้เท่านั้นนะครับก็เป็นรถหน่วยงานปลดระวาง ปลดระวางนะครับรถพวกนี้จะเป็นรถเกรด A นะครับก็มีการเข้าศูนย์ทุกระยะแน่นอนแถมคันนี้บอกเลยว่าเลขไมล์แค่ สี่หมื่นสี่พัน นะครับออปชั่นครบๆ หนึ่งจุดห้า ตัวมิดผมว่ากำลังพอดีนะครับเพราะว่าด้านในได้เป็นในส่วนของตัวเบาะหนังแล้วเรียบร้อยแล้วก็มีกล้องถอยให้นะครับ Daytime แอล อี ดี มีให้แล้วเหมือนกันเนาะส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านผลอนุมัติผ่านแล้วส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับทั่วประเทศนั่งรออยู่บ้านครับเตรียมเอกสารไว้เดี๋ยวผมให้ไฟแนนซ์ไปเก็บเอกสารแล้วก็ไปเซ็นที่นู่นเลยแล้วก็ถ้าผลอนุมัติผ่านแล้วผมยินดีส่งรถสไลด์ให้ นะครับหรือจะขึ้นมารับด้วยด้วยตัวเองก็ได้นะครับเดี๋ยวผมแถมตั๋วเครื่องบินแถมตั๋วรถทัวร์ให้นะครับไอ้เรื่องของแถมเดี๋ยวผมจัดการให้เนาะก็ไม่ต้องห่วงนะครับเหนือออกตกใต้ผมมีบริการไฟแนนซ์ทุกจังหวัดอยู่แล้วนะครับในส่วนของตัวมิดนะครับก็จะได้ในส่วนของ Daytime แอล อี ดี นะครับไฟตัดหมอกครบจบไฟด้านหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว ไฟต่างๆนะครับก็ตรงนี้ผมถือว่าโอเคเลยนะมีให้ครบจบแล้วเรียบร้อย นะครับในส่วนของตัว Daytime นะครับบางครั้งเวลาเราสตาร์ทอยู่ไฟ Daytime มันจะไม่ทำงานนะครับนอกจากเราใส่เกียร์ D ก่อนนะมันถึงจะทำงานนะครับตัวแก็บระหว่างกันชนสวยๆคันนี้ไม่ต้องทำอะไรมากครับล้างตั้งขายพอนะกับป้ายทะเบียนนะครับเก้ากไก่ทอพุเท่าสามสามห้าแปดป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อยนะครับ คันนี้ ต้องรีบๆกันหน่อยนะครับจองกันเข้ามาล็อกรถก่อนใครที่อยู่แถวละแวกมีนบุรีครับสามารถมาดูรถได้ นะครับเราสามารถมาดูรถได้เนาะเพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะครับเพชรยนต์นี้ก็เก่งในส่วนของที่เราคัดรถเกรด A อยู่แล้วนะครับพี่ไม่ต้องห่วงเลยนะแล้วก็รถคุณภาพไว้ใจเราได้ นะครับจองเข้ามาล็อกรถก่อนไม่เห็นรถตัวจริงแล้วไม่ชอบอะไรยังไงผมคืนมัดจำให้เต็มจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีกรณีเดียวเนาะที่ว่าไม่คืนนะครับจัดไฟแนนซ์ผ่านหรือไม่ผ่านนี่ผมคืนให้ทุกกรณีนะครับจะมีกรณีเดียวที่เราไม่คืนนะครับคือจัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วไม่รับรถ นะครับคือกรณีเดียวเลยเพราะว่ามันมีการดำเนินการมีอะไรไปหมดแล้วนะครับก็ประมาณนี้เนาะและที่สำคัญในส่วนของตัวแก็บนะครับก็ถือว่าสวย ล้อแม็กเป็นเอกลักษณ์ครับเป็นแม็กอลลอยนะครับ ของแท้จากทาง Toyota นะครับก็เป็นยางปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะก็ถือว่าเอาไปใช้งานยาวๆนะครับตัวนี้เป็นขอบ สิบห้า ได้เป็นดิสหน้าดิสหลังแล้วเรียบร้อยนะครับตัวกระจกก็เป็นกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าเนาะได้ตั้งแต่ตัว N ที่ตัว J เลยนะครับสำหรับกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับนี่คือข้อดีของ Altis แถมได้เครื่องตัว หนึ่งจุดห้า หนึ่งร้อยแปด แรงม้าลื่นปื๊ดปาดกว่ายาริสแน่นอนนะครับหรือใครที่ชอบยาริสนะในขับไม่ได้ไปไกลมากนะครับขับไปตลาดส่งลูกไปโรงเรียนส่งภรรยา สามีไปทำงานอย่างเงี้ย ตัวยาริสผมว่าก็เหมาะสมเหมือนกัน นะครับแต่ใครออกทางไกลบ้างนะครับเดือนละครั้งสองครั้งเนี้ย ตัว Vios วิ่งได้ทั่วประเทศแน่นอนนะครับเพราะว่าเครื่องนี้ผมว่าไม่ได้เล็กเกินไปไม่ได้ใหญ่เกินไปนะ หนึ่งจุดห้า ผมว่ากำลังพอดีนะครับมือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะสันเหลี่ยมด้านข้างก็ถือว่าคมกระจกของแท้จากทาง Toyota นะครับและที่สำคัญเนาะในส่วนของกันชนด้านหลังนะครับก็ไม่ได้มีชนหนักอะไรมากล้องถอยตัวเลนชัดๆชัดที่สุดแล้วนะในบรรดารถทุกยี่ห้อในประเทศไทยนะครับผมว่าทาง Toyota ทำมาดีนะ ทำมาดีเลยแหละนะครับสันเหลี่ยมโดยรวมก็ถือว่าโอเค นะครับทั้งซ้ายและขวาล้อแม็กให้แล้วเรียบร้อยผมขออนุญาตไปในส่วนของอ่าด้านหลังกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูในส่วนของด้านหน้าเนาะ มา ผมอยากให้เห็นหัวน็อตนะครับ อ่ะ นี่ครับด้านหลังกว้างขวางนะครับแล้วก็สันเหลี่ยมคมๆแบบนี้นะครับไฟส่องสว่างด้านล่างมีให้แล้วเรียบร้อยนะผมขออนุญาตให้ดูใกล้ๆก่อน นี่ครับการตีโป่งเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยเนาะและที่สำคัญนะครับตัวล้ออะไหล่อุปกรณ์ถอดล้อชุดแม่แรงมีให้พร้อมครบครับแล้วก็ในส่วนของตัวยาง ไม่รู้ว่าเห็นกันไหม เส้นนะครับนี่ยังไม่เคยแตะถนนเลยนะแล้วก็ซีลทางมะพร้าวด้านในนะครับ เดิมรอบคันไม่มีการชนหนักมาแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวขายึดเนี่ยไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อม หัวน็อตนี่สวยๆ คมกริบมาก นี่เลยนะสวยมากพี่ นะคันนี้คุ้มๆครับรถเดิมรอบคัน นะเดิมเดิมรอบคันเลยเพราะว่าทีมจัดซื้อเราประสบการณ์ยี่สิบกว่าปีนะแล้วก็นโยบายของของผู้บริหารนะครับผู้บริหารเพชรยนต์คือ รถจะแพงขนาดไหนต้องเอารถเกรด A ต้องซื้อมาให้ได้ นะครับ ราคาตอนประมูลจะเท่าไหร่แต่เราต้องได้คันที่ดีที่สุดนะครับนี่คือนโยบายของ ผู้บริหารหรือ คุณวชิระณรงค์เพชรนะครับนะก็เป็นเจ้าของเต็นท์เปิดทำการมายี่สิบสี่ปียี่สิบห้าปีแล้วนะครับด้วยคุณภาพที่เราทำมาซื้อที่ทำเองผมบอกเลยว่าแถวนี้นะครับในเสรีไทยผมท้าเลยว่าไม่มีเต็นท์ไหนที่ซื้อที่ทำเต็นท์รถด้วยตัวเอง เราไม่หนีไปไหนครับเราอยู่นี่นะตรงนี้ห้าไร่สาขากำลังจะสาขาใหม่กำลังจะเปิดประมาณสิบไร่ ตอนนี้รถเรามีทั้งหมดห้าร้อยคันนะครับเราจะเติมให้ได้ทั้งหมด หนึ่งพัน คัน เพื่อมีให้ลูกค้ามีตัวเลือกคือไม่จำเป็นต้องไปดูเต็นท์อื่นแล้วคือมาจบที่ผมได้เลย นะครับมีทุกรุ่นให้เลือกแน่นอน นะครับและที่สำคัญนะสวยๆนะสันเหลี่ยมด้านข้างก็ถือว่าโอเค เนาะนี่นะครับ แจ่มมาก นี่เลยนะ โอ้โหนะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ในส่วนของด้านข้างก็ถือว่าสวยนะ ฟิล์มของลามิน่าด้วย ฟิล์มอยู่ในสภาพดีนะครับ มาในขนาด สี่สิบ นะ ฟิล์มเบอร์ สี่สิบ ผมว่ากำลังพอดีนะ ไม่บางเกินไปไม่มืดเกินไป นะครับ แล้วก็ในส่วนของคาน B ครับหัวน็อตนี่คมกริบเลย นะครับ ขออนุญาตเปิดกระดูกงู มา นี่ครับเม็ดอาร์คสวยๆนะ แบบนี้นะครับ ใครได้ไปยังไงคุ้มค่า แน่นอนครับพี่ นะครับ ติดต่อกันมาได้นะ เบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านล่างนะครับนะ ศูนย์ หก สาม สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด แปด หนึ่ง สอง โทรหรือ แอด ไอ ดี ไลน์ เบอร์นี้ได้เลย หรือจะเอาเป็น ไอ ดี นะครับ อ่า บี ยู จี นะ เอ็ม เอ เอ็น บอกแมนนะครับ เก้าหก ก็สามารถแอดมาได้เหมือนกันนะครับ อ่ามาในส่วนของภายในเนาะผมขออนุญาตสตาร์ทรถนะครับ อ่านะครับเนี่ยเลขไมล์ สี่หมื่นสี่พัน นะครับนะ โอ ดี โอ เลยนะครับนะเจ็ดร้อยแปดสิบสี่กิโลเมตร อ่าขออนุญาตลดเสียงเพลงแป๊บหนึ่งนะ นะครับกระจกเป็นกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยสีด้านข้างเป็นสี rose gold นะครับ นี่นะเซ็นทรัลล็อกมีมาให้ พวงมาลัยอยู่ในสภาพดีรอยแหวนขูดไม่มีก็ตามสภาพนะครับไมล์สี่หมื่น มันกริบอยู่แล้วนะครับก็คือรถสภาพป้ายแดงแบบนี้ นะครับหน้าจอขนาด สี่จุดสอง นิ้วเนาะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับกล้องถอยขออนุญาตเข้าให้ดูนะครับ กล้องถอยตัวเลนส์ชัดๆเส้นบอกระยะมีให้แล้วเรียบร้อยเหมือนกัน นะครับแอร์ระบบออโต้นะครับเกียร์แบบขั้นบันไดก็สไตล์ของโตโยต้านะครับเบรกมือมีมาให้ขออนุญาตดึงให้ฟังครับเสียงนี้แน่นๆเนาะที่พักแขนมีมาให้ไม่ใช่ว่าไม่มีให้นะครับมีให้แล้วเรียบร้อย แล้วก็ในส่วนของตัวคู่มือนะครับมีให้ครบจบ นะครับน้อยคันนะที่มีคู่มือครบขนาดนี้ด้านบนก็ถือว่าโอเคถือว่าสวยเลย นะครับใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะ สำหรับคันนี้ ก็แปดแสนไม่ใช่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะรถคุณภาพดีๆสวยๆแบบนี้หาได้ที่ไหนครับนอกจากที่เพชรยนต์เท่านั้นเนาะเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันนะครับ ครับในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับก็เป็นเครื่องยนต์สี่สูบสิบหกวาล์วแล้วเรียบร้อยนะครับรหัสเครื่องตัว ตัวเครื่องเดียวกันกับตัวอัลติสเลยนะครับ Dual วี วี ที ขีด ไอ นะครับสี่สูบสิบหกวาล์วนะครับหนึ่งร้อยแปดแรงม้า นะครับคันนี้ก็ถือว่าสวยนะ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับเครื่องเบนซิน เนาะแนะนำหน่อยพี่นะครับเติม เก้าสิบห้า หรือเติม เก้าสิบเอ็ด ดีนะครับผมแนะนำเติม เก้าสิบห้า ดีกว่าแพงหน่อยนะแต่ดี นะครับแต่ที่สำคัญแล้วก็ในส่วนของตัวแบตเตอรี่เกินปีครึ่งผมเปลี่ยนให้ น้ำมันเครื่องนะผมเปลี่ยนถ่ายให้ลูกค้าไปน้ำหนึ่งต่อใหม่ได้เลยนะครับโดยรวมถือว่าโอเคเนาะแล้วก็หัวน็อตนี่สวยๆเหมาะกับไมล์สี่หมื่นแน่นอน นะครับตีตาโตโยต้ามาฝากระโปรงแท้นะครับ และที่สำคัญนะสันเหลี่ยมด้านข้างก็ถือว่าสวย ใครได้ไปยังไงคุ้มๆครบๆจบๆเลยนะสำหรับคันนี้นะครับแผ่นกันความร้อนไม่มีฉีกขาดเนาะเสียงเครื่องยนต์นะดังปกตินี่ครับ Daytime นะครับทำงานแล้วเรียบร้อย นะ Daytime ทำงานแล้วเรียบร้อยนะเป็น แอล อี ดี นะสวยด้วย นะครับใครได้ไปยังไงคุ้มค่านะครับ ผมขอย้ำรุ่นอีกทีเนาะนี่คือ Toyota r e v o นะครับไอ้ Toyota Vios โอ้โห ไป Revo ซะแล้วนะครับอ่า Toyota Vios ตัว Gen สามนะครับ หนึ่งจุดห้า ตัวมิดนะครับ ปี สองพันสิบเก้า เนาะราคาที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน เอง นะครับเลขไมล์แค่ สี่หมื่นนะฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ คุ้มๆนะ ผ่อนถูกกว่าบิ๊กไบค์นะครับผมว่ากำลังพอดีใครหารถไว้ใช้งานติดต่อมาได้ด่วนๆเลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับนะก่อนลาจากกันผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆสวยๆแบบนี้ วันนี้ผมแมนเพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง วีออสมือสองด้วยนะครับ สวัสดีครับ